ก่อนเดี๋ยวนับนับนับอ่ะเดี๋ยวคุณเบิ้ลอยู่ด้านนู้นนะคะคุณโจด้านนี้มาเดี๋ยวเราจะได้แอบดูไปพร้อมกันโอเคคุณแม่ประจำที่ได้เลยนะให้สัญญาณนี้ไหมคะช่วยประซับหน่อยได้ไหมคะนะหนึ่งสองสามกดได้เลยค่ะปึ๊บ เอาแล้วบัตรสตาร์บัคนะคะ คนแรกค่ะหมายเลขของใครด้วยสามหมายเลขสามสิบสามค่ะเย้
ใครอ่ะ
อยู่ไหนคะ อยู่ไหนจ๊ะสามสิบสามอยู่ให้เลย ชูมือขึ้นมา
ใช่เหรอ
โอเค
ไม่ไม่มา
เดี๋ยวไปรับที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะจ๊ะนำหมายเลขไปรับได้เลยอ่า
นะ ออกแล้วรางวัล รู้เปล่าว่านี่คือกดเสียภาษีสรรพากรด้วยนะ
อุ้ยหลอนเลยนะอ่ะไปต่อเลยดีไหมคนที่สองนะคะบัตรสตาร์บัคมูลค่าห้าร้อยบาทนับหนึ่งสองสามไปเลยค่ะปึ๊บเออ บัตรสตาร์บัคเดี๋ยวโชคดีไปรับจุดลงทะเบียนนะจ๊ะทุกคนค่ะหมายเลขลงท้ายด้วยแปด สี่สิบแปดค่ะไหนคะโอ้โหแสดงความยินดีด้วยด้านล่างมีสตาร์บัคใช้ได้เลยค่ะอ่ะคนสุดท้ายค่ะสำหรับสตาร์บัคใน ของคุณเบิ้ลพร้อมนะคะนับหนึ่งสองสามเฮ้ย เอาแล้ว สามสิบของคุณเบิ้ลนะคะ หมายเลขลงท้ายด้วยสองแปดสิบสองจ้า อยู่ไหนจ้าแปดสิบสองอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหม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 หมายเลขแปดสิบสองคุณแม่อ๋อเดี๋ยวรับที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวทำการสลับตัวบ้างดีกว่าอ่าโจอี้มาคุณเบิ้ลแจกไปละบัตรสตาร์บัคเดินอย่างเท่เลยนะฮะอ่ะคุณเบิ้ลด้านนี้เอาแล้วดูข้าวก่อนดูข้าวก่อนบัตรสตาร์บัคใบต่อไปใบที่สี่นะนับหนึ่งสองสามกดเลยจ้า และผู้โชคดีนะคะก็คือหมายเลขสี่อะไรสี่อะไรสี่อะไรสี่สี่สี่
สี่สี่ครับ
เย้ โชคดีที่สุดโดนเป่าคาถาไปนะคะอ่ะอุ้ยเลขสวยซะด้วยต่อไปนะคะใบที่ห้าค่ะ ชอบสี่อ่ะ หนึ่งสองสามเฮ้ยเออ ได้เป็นหมายเลขหมายเลขใบที่ห้าแล้วนะจ๊ะ สองจะสองสองหรือเปล่า หนึ่งสองอุ้ยรู้ได้ไงอ่ะไหนหมายเลขหนึ่งสองจ้าหมายเลขหนึ่งสองชูมือให้พัสดุหน่อยแล้วอยู่ไหมจ๊ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองอยู่ไหนเอ
หนึ่งสองอยู่ไหน่จ๊ะ
ยหมายเลขหนึ่งสองไปรับบัตรสตาร์บัคได้ที่จุดลงทะเบียนนะจ๊ะอ๋อกรี๊ดอยู่ด้านนี้
ด้านหลัง โอ้
อยู่ด้านหลัง
ปฏิเสธก็ได้ของฟรี
ตัวไม่อยู่ในยี่สิบกรี๊ดเอาสิสุดท้ายอ่ะสำหรับบัตรสตาร์บัคไปสุดท้ายทุกคนค่ะนับหนึ่งสองสามกดค่ะ ดู ท่าสิ เดี๋ยวรับที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะจ๊ะหมายเลขห้าอะไรคะเดาเร็วห้าอะไรคะห้าสิบห้าโอ้โห
เลขสวยมากครับ
สี่สิบสี่หนึ่งสองห้าสิบห้านะจ๊ะอยู่ไหมจ๊ะห้าสิบห้าชูมือให้เขาดูหน่อยเร็ว อ่าเดี๋ยวรับที่จุดลงทะเบียนนะคะอ่ะเดี๋ยวเฟิร์สทวนนะผู้ที่รับบัตรสตาร์บัคนะคะมูลค่าห้าร้อยบาทนะคะหมายเลขดังนี้ค่ะสามสิบสาม สี่สิบแปด แปดสิบสอง สี่สิบสี่ หนึ่งสองและห้าสิบห้านะจ๊ะหมายเลขดังนี้นำหมายเลขไปรับบัตรสตาร์บัคได้เลยจ้ะ
ครับ